สวัสดีค่ะ YG มาขิงอีกหนึ่งกลุ่มเผยยอดวิว YouTube LALISA อย่างเป็นทางการ ตามรายงานจาก YG Entertainment เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวว่า จำนวนยอดผู้ชมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสำหรับเพลงไตเติ้ล LALISA ของ Lisa BLACKPINK ได้ถูก YouTube ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งเพลง LALISA ได้สร้างสถิติโลกศิลปินเดี่ยวยอดชมเร็วที่สุด ด้วยจำนวน เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งในหนึ่งวัน แซงแชมป์เจ้าเก่าที่ครองบัลลังก์มาอย่างยาวนานของ Taylor Swift ด้วยเพลงสุดฮิตมีได้สำเร็จ สำหรับเพลง LALISA เป็นเพลงที่สอดประสานกับริฟทองเหลืองสุดเร้าใจ เข้าจังหวะไดนามิกได้อย่างลงตัว ระเบิดอารมณ์ไปกับแรปที่ทรงพลังของลิซ่า พร้อมกับ เอ็ม วี ภาพองค์ประกอบกระตุ้นกระแสตอบรับสุดร้อนแรงจากแฟนๆได้เป็นอย่างดี สามารถผ่าน หนึ่งร้อย ล้านวิวบนแพลตฟอร์ม YouTube ได้ใน สอง วันเท่านั้น ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในฐานะศิลปินเดี่ยว K-pop ที่สามารถมียอดวิวเร็วที่สุดทันที นอกจากนี้ค่ะ เพลงไตเติ้ล LALISA ยังครองอันดับหนึ่งเป็นเวลา สี่ วันซ้อน วิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดของ YouTube ติดชาร์ตระดับโลกในวันแรกของการเปิดตัว LALISA ไต่ขึ้นสู่อันดับต้นๆของชาร์ต iTunes Top Song ใน หกสิบ ประเทศ จากนั้นจึงเพิ่มจำนวนเพลงยอดนิยมสะสมอย่างต่อเนื่อง โดยขยายไปยัง เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก สุดท้ายกับยอดขายอัลบั้มที่ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดี ยึดตำแหน่งศิลปินเดี่ยวหญิง K-pop อันดับหนึ่ง ด้วยยอดขายสูงสุดจากอัลบั้ม LALISA ซึ่งบันทึกการสั่งจองล่วงหน้า แปดแสน รายการ และยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนี่ค่ะก็เป็นไฮไลท์ข่าวอัปเดตจาก YG Entertainment กับยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของ เอ็ม วี LALISA อย่างเป็นทางการ พร้อมสถิติขิงแอนตี้เบาๆ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ